สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาอยู่ในเกม Pokéngine กันนะครับ
ใช่แล้ว ซึ่งเป็นเกมที่เล่นออนไลน์กันได้ใช่ไหม เยี่ยม
ใช่ครับผม
เออ คือ อุ๊ย สวัสดีสู่ Hub Island เธอต้องเป็นเดปปี้แน่ ๆ เลย ก่อนจะเริ่มนั้น ทำไมเราไม่มาจัดการ widget ของเธอ ฉันหมายถึงว่าแบบคลิกขวา แล้วก็ขยับ widget ไปมา อ๋อ มันคลิกขวาแล้วขยับได้ด้วยเหรอ เห็นว่า
โอ้
เออ ทำได้ แล้วก็ map มาไว้ตรงนี้ก็ได้อะ Help ไปไว้ตรงนี้ อ๋อ เพิ่งรู้นะเนี่ย ตอนแรกก็เห็นว่ามันเกะกะตั้งนาน ถ้าเกิดเล่นใน mobile widget ทุกอย่างมันจะจัดให้หมดแล้ว อ๋อ เหมือนของเธอไง มันจัดให้หมดละ
ใช่ครับคุณเดฟมันจัดให้ผมแล้วอะ
เออ ไป First Adventure กัน ก่อนที่ออกไปนะเธอต้องการโปเกมอน
ไปเลย
เพราะว่าเธอไปที่ไหนไม่ได้ถ้าเกิดไม่มีโปเกมอน อยากได้โปเกมอนสีอะไรเหรอ
เอ๊ะ
สีชมพู โอเค ดูแลพวกให้ดีๆด้วยล่ะ ได้โปเกมอนอะไรมา
โอ้
ได้โมปีปั๊บมา
ของผมไม่
โมปีปั๊บคือตัวอะไรทุกคนดูดิ เป็นธาตุเหล็กอะ
เอ๊ะ ผมได้ตัวอะไรมาผมสีฟ้า
วิว โมปีปั๊บ
เป็นหมา
ไม่รู้โมปีปั๊บคือตัวอะไรอะ
ผมก็ได้โมบิปั๊บมาแต่เป็นตัวสีฟ้าดิ
อ๋อเหรอ โมปีปั๊บสีฟ้าเหรอ แต่ทุกคนได้โมปีปั๊บหมดปะ <laughs>
อืม
โอเค
อืม
โมปีปั๊บถูกเพิ่มเข้ามาในปาร์ตี้แล้ว
ลบกลิ่น
นี่ ถ้าเกิดลืมว่ากำลังทำอะไรอยู่ให้กดที่ hint paper ได้ ได้รับ hint paper มา
เอ๊ะผมต้องกดตรงไหนครับเนี่ย
เฮ้ย
โอเคได้ละ
มันพิมพ์ในช่องแชทได้อะ แล้วเผื่อไปพิมพ์อะ คืออะไร แล้วพิมพ์ CC เฮ้ย
อืม
แล้วจะเปิดกระเป๋าหรือเปิดอะไรพวกนี้ยังไงอะ นี่คือกระเป๋า อ๋อ กระเป๋ามันต้องเปิดมีให้อยู่แล้วตรงนี้
เราต้องไปไหนต่อ
นั่นสิ โอ๊ย กด space bar ได้ มันจะมีกระเป๋าตรงนี้ โปเกเด็ก อยากให้ฉันทำให้นายอยู่สบายขึ้นไหม ทำไงอะ ไม่คือวิ่งยังไงตอนเนี้ย อ๋อ กด X วิ่งได้
กด กด X X ผมกระโดดเลย
ไม่ คุณก็ลองกดตัวอื่นสิ <laughs> เฮ้ย นี่ไง สามารถ battle แล้วก็ trade แล้วก็ smile กันได้ด้วย smile คือยิ้มใส่ คุณกดที่ผมดิ มันจะ smile เนี่ย
ทำไม
<laughs> smile เออ แล้วเราต้องไปไหนกันต่อเนี่ย
เฮ้ยกดดี ไม่คุณมาหาผมดิมาตรงนี้ตรงนี้มาวิ่งมา
ไหน มาแล้วเนี่ย ไปไหนอะ
แล้วทำไมผมมันขึ้นทำไมผมมันขึ้นมัน yes no อ่ะ
โอเค thank you เปล่า
เนี่ยมันเขียนว่า Deppy what to trade
No กด no กดผิด
อะไรอ่ะ
ย่า นำสิเธอไป
ไม่รู้อ่ะ
ทางนี้เปล่า
กด V ค้าง
มันมี hint เขาบอกว่ามันมี hint ให้กดแล้วอันไหนคือ hint น่ะ
บ่อน้ำบ่อหิน
Hint คือคำใบ้บ่อน้ำอะไร Full Screen Mode Mute Hint มันไม่มี
นี่
hint น่ะเขาบอกว่ากดที่ปุ่มเหลืองๆจะมี hint อ๋อนี่ไงมันเห็นแถบสีไหมคุณใน
ผม
map อะ
อ๋อเห็นเห็น
เราต้องตามแถบสีไปเปล่า
แถบสีแถบสีไม่ใช่ player เหรอ
อ๋อ player หรือเปล่า เราต้องไปไหนต่อเหรอ เธอเรามันจอยตี้กันได้ไหมน่ะ
นั่นสิ
ไม่ได้ใช่ไหมไม่ได้ไม่ได้
อุ้ย อุ้ยมันมีพ่อหนุ่มคนนั้น
เธอตรงนี้ PC
คุณลุงเขา อุ้ยพีซีไปหาคุณจอยอะ
สวัสดียินดีต้อนรับสู่ Pokemon Center เรารับฮิวนะ อ๋อแล้วฮิวอย่างนี้เลยคือไม่เข้า Pokemon Center ด้วยที่นี่คืออะไร
โอ้โหสุดยอดมากเลย
สวัสดียินดีต้อนรับสู่ Hub Island ฉันทำงานที่ Safari นะ อ๋อฮะ
อุ้ย
อยากให้เบ็ดตกปลาด้วยว่ะ อุ๊ย
อุ้ยหือ
ได้เบ็ดตกปลามา
อุ้ยเปิดในกระเป๋าดูก่อน
นี่ไงอยู่ในกระเป๋าเนี่ยอยู่ใน Key Item นี่ๆๆเราได้เครื่องนี้มาด้วยอะ Hint Breaker เนี่ยนะ ว่าต้องทำอะไรต่ออะ
ใช่
ใช้ไงอะ Hint Breaker อะ
ใช่สิครับใช่ไงดี
มี Hint Breaker แต่ใช้ไม่เป็นอะ หรือว่ากด space bar กระเป๋า นี่ไง แล้วกด use Hint Breaker ไงต่ออะ
สเปซบาร์
หา4 Assistant แล้วก็ report กลับไปที่ตัวตลก Assistant คืออะไรอะเธอตามเรามาสิเราต้องไปหา4 Assistant กันน่ะ
ได้เลยครับ
ตามมาแล้วตามมา
มาแล้ว
4 Assistant มันหน้าตายังไงอะงง
อืม
มันว่าจะเจอ1แล้วนะอ๋อแปลว่า
อ๋อ
คนที่เราให้ไปตกปลาก็เป็น1ใน Assistant เหมือนกันเว้ย
อุ้ยเจ๋งวัน
โอเคแปลว่าเราต้องหา Assistant คนอื่นอีกไปๆๆมานี่
ไปไปแป๊บนึงครับเขาพูดเยอะมากเลย
<chuckles>
<chuckles>
ให้เขาได้พูดโอ๊ยมีคนงานก่อสร้างเขาไม่ให้เราไปอะไปเถอะ
อุ๊ยคนนี้ใครอ่ะเขามีเหมือนโปเกมอนวิงวิงอ่ะ
เขาต่อสู้กันอยู่อย่าไปยุ่ง เออเขาขายอะไรกันไม่รู้ด้านล่างอะ เฮ้ยเราเจอแล้วนี่ไง
อุ้ย
Assistant อีก1คนอะมาดิ นี่
ไหน อ๋อแบบนี้เหรอ
สวัสดีฉันชื่อ Taylor Swift ฉันขายเสื้อผ้า ได้มาขอดูเสื้อผ้าเธอหน่อย
คนที่เทเลอร์สวิฟ
อ้าวเขาท้าสู้เขาไม่ได้ขายเสื้อผ้า
อุ้ย หลอกล่อลูกค้านะครับเนี่ย
จริงอ๋อ Tailor ช่างตัดชุดไง เออ
โอ้
โมบิปั๊บแล้วมันน่ารักมากเลยอะมันจากคำว่า mobile แล้วก็ปั๊บแน่เลยอะ
น่าใช่ครับผม อุ้ยน้องน้องมีล้ออ่ะล้อข้างหลัง
<chuckles> ไอ้เต่า อุ๊ย คิดจัว
ถ้าอะไรอ่ะมีหัวใจขึ้นมาด้วยมนต์เสน่ห์เหรอ
อย่าไปใช้ ใช้แค่ Tackle ก็พอแล้ว <chuckles>
<laughs>
เฮ้ยเธอเราเวลขึ้นแล้ว
อุ้ยเจ๋ง
คือมันเล่นด้วยกันได้เว้ย เราเห็นนะ เราอยากจอยปาร์ตี้เธอมากเลย เฮ้ย เราได้กระเป๋าเสื้อผ้ามาแล้วเธอ
อุ้ยเจ๋งรอผมแป๊บครับ
ได้ เธอไปกดใช้ดูอะ
มันจอยกันยังไง
มันไม่รู้เหมือนกันอะ โอ๊ย ไอ้นี่อย่าไปพิมพ์ได้ไหม
<laughs> เห็นนะขึ้นนะ
<laughs> แรงมาก
อุ้ย
อุ๊ย นี่ไงได้มาแล้ว เสื้อผ้า อ๋อไม่ได้เปลี่ยนเสื้อผ้า มันเปลี่ยนคนเลยนี่หว่า
อุ๊ยไหนกระเป๋า
เออ
แบ็คแพ็คกดตัวนี้
เด็กคนนี้ดูแก่นเดียเด็กคนนี้กูทำเท่ใช่ไหม
โอ้
เออเด็กคนไหน
กดว่า
เด็กคนแรกกับคนที่สอง
ไหนครับแป๊บนึงนะอุ้ยคุณมันมีคนใช้โปเกมอนสองตัวเดินตามหลังด้วยอะอ๋อแบบนี้นี่เอง
อ๋อ ถ้ามี Hard Scale สามารถไปคุยกับคนนี้ได้ เขาเป็น Move
มาสิ
Remember โอเค เดี๋ยวไปหามาให้ ถ้ามี
ถ้าเรามีอะนะ
มาลงมาลงมา
ไปไปกันครับ
นี่ไงเจออีกคนแล้ว มานี่เรา เฮ้ เธอเป็นคนที่มาใหม่ใช่ไหม ใช่ ฉันชื่อโทริ โทริที่ว่านกเปล่า
ส่วนเนี่ย โทริยากิอาหาร
เนาะมันอยากนั้นมันทาโกยากิเคยกินเนื้อนกเหรอ
<laughs> อุ้ย
Have you befriend with wild Pokemon yet?
อะไร
Remember โอ้ย you need to drag from the back เอ้ย เธอมันจะสอนจับโปเกมอนแล้ว โอเค ไป เขาบอกให้ไปเป็นเพื่อนกับโปเกมอนป่า กูเหรอ
กูกู
อุ๊ย
อ้าว
เพื่อนแบบใดอ่ะ
น้องท้าต่อยอ่ะน้องป๊อปโป้ไหมนะ
เพื่อนแบบใดอ่ะเธอ
เราต้องฆ่าน้อง จริงคุณอืมโดนไปซะ
เฮ้ย
อุ้ยน้องจิก
เขาไม่เราใช้บอลเหรอ
อืม
ใช้ไงอ่ะ
อุ้ยเรา
หรือต้องกดจากกระเป๋าเหรอ กดไงอ่ะ
อุ้ยแต่ม่อนเผลอฆ่าน้องไปแล้วอ่ะ
อ๋อ เธอดึงโปเกบอลจากกระเป๋าเข้าไปในใส่ในจอเลย <chuckles>
หึ
ใช่ มันต้องลากโปเกบอลจากกระเป๋าเข้าจอเลย ปาร์ต
เล่นยากอยู่นะ
ก็ถามว่ายากไหม มันก็ไม่นะ มันก็ เออ ก็โอเคแหละ ไปคุยกับคนนี้ต่อ
<laughs>
อ้าว เขาบอกว่ารู้ไหมทำไมฉันถึงให้เธอมีบอลสัก2ตัว จ้า มันจะ double battle กับเรา
ว้าแต่เรามีตัวเดียวอะ
โบอิน แล้วปิจี้เราเลือดเหลือแค่นี้
โอ้ไม่นะคุณผมไม่มีโปเกมอนคู่อ่ะ
สู้ๆนะ เธอไม่ยอมจับมาเอง
โอ้ยน้องอีวูจับได้ไหมไม่ได้อุ้ยผมต้องไปไหนอ่ะต้องหาจับโปเกมอนก่อนอ่ะวิ่งรอบเมืองแป๊บ
<laughs> โอ้ยเอ็นดู
อุ้ย ฮัลโหลจับตรงไหนได้บ้าง
อืม เยี่ยมฉันให้ potion นาย3อันนะ นกมันตายแล้วเธอเจอตัวอะไรอะ
อุ้ยนี่ไงน้อง น้องมา respawn ได้เจ๋ง
อ๋อน้องนกอะนะ
ย่า
คือมันเป็น item quest อะนกอะถ้ามัน respawn ไม่ได้ฉันว่ามันก็น่ากลัวอยู่นะ
โหลดเกมใหม่
เออ
ไอรอนเบรดเหรอเอาน้องตายเลยเอา
อ้าว
รอน้อง respawn ใหม่รอบ
อีกแล้วนะ ฮะ
ไม่ได้การ
ครั้งที่ 3เนี่ย
นี้เขามีคอย
ครั้งที่3ไม่ควรนะ ฮะครั้งที่3เนี่ยไม่ควรแล้วนะ
ไม่รู้อ่ะ
ฮะครั้งที่3เนี่ยไม่ควรแล้วนะ
เออ โอ้ยน้องมาแล้ว <laughs>
ดึงได้ไหมอะกดกระเป๋าอะกดกระเป๋าแล้วก็ดึงมันเข้ามา
สวี มันไม่ได้คุณบอกเปิดใช้งาน
มีปุ่ม มันมีปุ่มไหนบ้างเธอลองกดทุกปุ่มสิ
ผมกดปุ่ม X แล้วมันอันเนี้ยมันแปลไทยให้เฉยเลย
อ้าว
ข้อมูลอ๋ออ๋อเนี่ยกดใช้อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจละเข้าใจตัวเกมมาละ
โอเค
มันแปลไทยให้อ่ะ
<chuckles> เข้าใจเข้าใจ
อุ้ย น้องเวล8แล้ว
ได้แล้วใช่ไหม
ได้แล้วครับโอเคครับมีท่าต่อยไม่เอา
อา เฮ้ยตรงนี้มันมีโปเกนั้นด้วยอะโปเกมาร์ทด้วย
ใช่ครับเพราะเรามีโปเกมอนด้วย
โอ๊ยคุณพี่interview อะไรกดผิด Burning with Fairy Passion ใช่นั่นแหละคือฉันเอง โอเคยังเนาะ
<laughs>
พี่โอเคเออไป
ใกล้เสร็จแล้วครับอุ้ยไม่นะน้องนกเหลือเลือดสอง
<chuckles> งั้นเราเข้าโปเกมาร์ทก่อนแล้วกันนะเราจะไปดูของ
โอเคเราชนะได้ โอเค
เธอมันมีของขายด้วยเรามีตังค์เท่าไรเนี่ยเรามีตังค์ตั้ง3,000แน่ะ งั้นเดี๋ยวเราซื้อโปเกบอลเอาไว้
จริง
กดเลื่อนมาทางขวาซื้อสัก5ลูกแล้วกันนะ
ลูกละเท่าไหร่
ลูกละ 200อะ
อืม
เธอดูตังค์ผ่านกระเป๋าเธออะ
ผมกำลังเลือกโปเกบอลอยู่ครับ อุ้ยเกตบอลโปเกบอลเหรอโอเคครับคุณผมมาละ
ไปหาคนเพิ่มเราขาดอีกคนหนึ่งเปล่าเรามาคุย3คนแล้วนี่
ใช่อยู่ชายหาดเปล่าข้างนอกเราอะ
ใช่เหรอ ไม่มีนะก็ไปดูมาแล้วนี่มันไม่มีอะอุ๊ยมีกาชา
เซนส์ผม
Machine ด้วยคืออะไรอะ
อุ้ยไหน กระชาแมชชีน
ต้องเติมเหรอเนี่ยมีกาชาปองด้วยตรงเนี้ย
อุ้ยของชอบมากินแกบ
เจอแล้วเจอแล้วมาเร็ว ลงล่างออกขวา
อุ้ยอยู่ไหน
ลงล่างออกขวา
ลงล่างเอาขวา
มามามา
มาแล้วครับมาแล้ว
ไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนเลยใช่นี่คือ
อู้
Battle Tower นะโอเคจ้ะ
อุ้ยเจ๋ง
เออ แล้วไงต่อ ก็เลยท้าสู้เราต่อ
อุ๊ยเขาท้าต่อยอีกแล้ว
เยี่ยม ต่อยกัน2คนแล้วเนี่ย3คนแล้วเนี่ย โอ้โฮแล้วดูลูกถีบ อุ๊ย Azumarill เธอแพ้เหล็กลาก่อน
บ๊ายบาย เรานี่แก๊งเหล็ก
อุ๊ย
อุ้ยวันช็อต
มากุฮิตะเอือ อ๋อใน Battle Power มันจะ fix level ให้ เยี่ยมที่ level 50ก็ดีนะ
อุ๊ย
ก็ถ้าใครปั้นมาดีก็ดีเลยอะ เย้ เยี่ยมมาก อะฮะ นี่คือของรางวัล คืออิสรภาพ ทีนี้จะไปไหนก็ไป อ้าวไม่ใช่เหรอ งานแรกคือให้ train โปเกมอนของเธอ เพราะเธอคือเทรนเนอร์ อย่างที่สองก็คือ มีภูมิภาคมากมายที่ให้สำรวจนะ อ๋อ ไปที่ Hub Airport ที่อยู่ด้านบนเรา แล้วก็ไปที่ภูมิภาคที่อยากไป โอเคจ้ะ
โอ้
ได้เลย ขอบคุณมากเลยนะ ไปเถอะ เสร็จยัง
ไปแล้วครับไปกัน
ไปขึ้นไปด้านบน Airport กัน
อุ้ยเจ๋ง
เราจะบินไปภูมิภาค
ไปโหลด
โอ้ เทรนเนอร์ใหม่ ยินดีต้อนรับสู่ Hub Airport จ้า
เยี่ย
เธอพูดภาษาอะไรอะ Español อ๋อไม่ใช่ English <laughs> Español
เอสเป็นโน
<laughs>
อืม
โอ้ยคุยอะไรนักหนาเนี่ยเฮ้ย
อืม
เธอควรไปที่
เขาพูดเยอะมาก
ลิก้า Region นะ ไม่ไป อย่ามาแนะนำฉัน ฉันจะไปตรงไหนได้ถ้าฉันอยากไป นี่คุยกับคนนี้
บินบิน บิน
You can move Pokemon between region by global PC ว่ะโอ้ไปแต่ละ region ก็คือโปเกมอนมันจะต่างออกไปเว้ย
ฮะ อุ้ยเจ๋ง
ไป travel กด travel แล้วก็ไปภูมิภาคไหน
ทราเวล
อุ๊ย ยินดีต้อนรับ ตอนนี้เราพร้อมที่จะ boarding แล้ว ฉันชื่อเซปปีลีนาแต่ทุกคนเรียกฉันว่าดีน่า
คุณสเปน
ฉันเป็นคนที่ รับบทไกด์ในครั้งนี้ คุณอยากไปทวีปไหน อุ๊ยเธอมันมีทวีป
อุ้ย
Summer Island Bolivia Sentinel Cloudia Easter Island Hub ฮาชโม
อุ้ย
อิชิเรียโคฮาคุ Lost and Found คืออะไร แล้วก็เรโทรโฮเอ็น
อุ้ยเยอะมากเลยอะ
เรโทรคันโต ริกะ ชินโอ Summer Island เธอไปริก้าไหม เขานำให้เราไปริก้า
บิก้าไหนครับบิก้า
ริก้า ริก้า บนชินโอ ริก้า ริก้า โฮฮาคุเขาบอกว่าเจอสิ่งที่แปลกประหลาดด้วย เธอจะไปปะ
อุ้ยไปกันโคฮาคุอันไหนอ่ะ
โฮฮาคุ ขึ้นไป นั่นอ่ะ
นี่เหรอ
ใช่
บี26
ไปปะ โคฮาคุไปโคฮาคุกัน
ไปกัน อืม
ขอให้สนุกกับการเดินทางนะจ๊ะ จ้า คุณลีน่า
บ๊ายบาย
อะไรอ่ะ
อุ้ยอะไรอ่ะ คุณคือไผ อุ้ย
คงคิดสินะว่าทำไมถึงมาที่นี่เดปปี้ ฉันคือเบลเซมอน
เบลเซมอน
คนที่ทำให้ Anomaly Anomaly เหรอ Anomaly เออ ช่างเถอะ ไป ไปเถอะ ไปเถอะ พี่
มัน
จะไปเที่ยว
มันให้ผมกดสองอันอะ
จะไปเที่ยวภูมิภาคแล้ว พี่ พาหนูไปเที่ยว งแง
ปล่อยผมไปเถอะ
อุ๊ยเขาให้ปิ๊ปปี้เราเอาตะกี้เขาเรียกมอนเหรอจบ
อุ๊ย แล้ว
บุคคลข้ามเนื้อเรื่อง
จบเลย
เออ
อุ๊ยผมมาแล้ว
เธอได้ตัวอะไรมา
เออผมไม่ได้ดูอ่ะ
ไปดูสิได้ปิ๊ปปี้ คนข้ามเนื้อเรื่องได้ปิ๊ปปี้หมดทุกคนจบ
ไม่
เฮ้ยคนนี้เขารับฮิวด้วยช่วยอะไรได้บ้างเป็น
<chuckles>
PC ได้ด้วยอะเธอ
พี่เจ๋ง
เออซื้อของได้ด้วย โปเกบอลก็มีขายเนี่ย เธอตังค์มัน3,000มัน reset หมดเลยไปซื้อบอลสัก10ลูกไป เอ๊ยไม่5ลูกพออุ๊ยเธอมันมี Snowball Snowman ตรงนี้ด้วยน่ารักมากเลยมาดูดิ
โหหน้าเหมือนแมวเลยคน
ไหนไม่เหมือนอะไรมาเหมือนแมว
เหมือนแมวนะ
ซื้อเสร็จยังเนี่ย ไป
ซื้อเสร็จแล้วคุณ
เดปปี้ คือนี่มันนินทาเราอะตัวตลกอะ
อ้าว อุ้ยไอ้นี่ปากเสีย
อุ๊ยมีหญ้าด้วยอะเฮ้ยเธอแป๊บหนึ่งมัน join party ได้ไหมเนี่ย ทำไมมันถึง join party ไม่ได้อะเราอยากเล่น
ครับ
Battle อะไรนะ Double Battle
ดับเบิล
เธออย่าไปรับนะเดี๋ยวกดผิด
อ้าวรับแล้ว
อ้าย
<chuckles>
แล้วปีปีเวล100ตบกันเนี่ยนะ
<chuckles> จริงจังวะเนี่ยคุณ
<laughs>
โอ้ยตายละชีวิตนี้
เฮ้ยแต่ปีปีมันเวล25เลยนะ เธอเจอตัวอะไรบ้างในย่าเนี่ย เออ
เจอดิปโต้ครับคุณ
มีตามอนอะนะ
อ้าวอ้าว
อุ๊ย
ใช่ใช่
ตัวอะไรอะกระจอย น่ากลัวมากอืม
อุ้ยคุณผมว่า
อะไรเหรอ
ผมมือ ผมมือลั่นกดออก
เออ กาลาจอยน่ากลัวมาก ตะกี้เจอกาลาจอยน่ากลัวมากเลย
กระจก
เออตัวอะไรไม่รู้
โอ้ตัวอะไรอีก น่าสนใจอ่ะ
เนี่ย ไม่มันน้องชื่อเกลาจอยนะ
กระจอย เจลาจอยอุ้ยหน้าตาเหมือนเจลาตินเลยคุณ
ฮะ เจลาโต้เปล่า
นี่ไง เจลาโต้
<chuckles> โอ๊ย
อุ้ยตัวอะไรอ่ะ อุ้ยคุณผมเจอนก
โอ๊ยเจ็บมันฆ่าฉัน
นก อุ้ยคุณเจอนกอะไรไม่รู้
นกอะไร
น้องถือคบเพลิงอ่ะที่
ไปเข้าถ้ำกันเถอะ อุ๊ย อุ๊ย
อุ้ย ตลก
ตลก
อ๋อ
เออ
นี่ไงไอ้ตัวนี้ไงคุณที่ผมไปเจออะ
ว้าย <chuckles> แล้วปีปีฉันจะอะไรไปสู้อ๋อโลเอาไง เออ
โอ้แรงมาก
โอ๊ยอย่าฆ่าน้อง เออ โอ้โฮ
เอาอะไร โอ้แรง
โอ้ <chuckles> น้องใส่หมวกตัวตลกด้วย
โอ้โห
เยี่ยมชนะแล้ว โอ้โฮ เกือบแพ้เนี่ย เธอเหลือ 3
คุณผมแพ้
ก็ใช้ท่าโล
ผมแพ้แล้วผมมากิน
งั้นก็ใช้แต่ท่า Roll Out สิเธอ
อุ้ยผมมาเจอตัวตลกสาวอะคุณผมมาเกิดตรงไหนไม่รู้
อ้าว ไปโผล่ตรงไหนเนี่ย
มันเป็นแท่นบูชา
เออ นี่ไง อ๋อ เธอทะลุมาตรงนี้แล้วไง อ้าว
ใช่ วิชาลับอะคุณ
อุ๊ย ตัวตลกสาว โอ้โฮ กีฬาจอยเวอร์
เจลาติน
โอ๊ย ทำไม Ice Ball มันแรงอะ มันเรียกหิมะมาอะ โคตรขี้โกงเลย
จริง อุ้ยอะไรอ่ะน้องแรคคูน สีดำเหรอ
โอ๊ย อุ๊ย <chuckles>
เหมือนน้องจะเป็นธาตุผีอ่ะ
ใช่เหรอ อุ๊ย ตายเลย
อุ้ย
พี่ปีเราจะไปไหวได้ยังไงเนี่ย
อุ้ยผมชนะละ
อ้าว ชนะได้ไงอะ แล้วฉันแพ้เนี่ยนะ
ผมใช้แค่ท่าโลเอาอย่างเดียวอ่ะ
นี่ก็ใช้แต่ท่า Roll House ไง <chuckles> เออ
อืม อุ้ยตัวอะไรท้าสู้อุ้ยตัวอะไรน่ารักอ่ะ
ตัวอะไรอะ ดูหน่อยสิ
ตามตัวนาคเลยคุณมาดูดิ
อุ๊ย
ที่ผมแชร์อะ
ทำไมน้องดูหนาวจังเลยอะ <chuckles>
อุ้ยติดแข็ง
เออตุยเสีย
อุ๊ยผมหาย
เย้ ชนะแล้ว
อุ้ยผมกิ้ง
อ้าว กลิ้งไปไหนอะ
อยู่ข้างล่าง
เออ
โดนท้าตีอีกแล้ว
อ้าว
ตินคุณเจลาตินอีกแล้วเหรอ
เจลาโต้ เจลาตินอะไร อุ๊ย เราเจอแล้ว น้อง Winter Shock <chuckles>
ยาก
น้องมันธาตุน้ำแข็งแน่เลยอะ น้ำแข็งกับสายฟ้าแน่เลยทรงเนี้ย โอเคครับ วันนี้ขอจบคลิปไว้แค่นี้นะครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับทุกคนไว้เจอกันนะ